สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับแล้ววันนี้ก็มากับก๊อฟฟี่นะครับแล้วก็กับภูมี่นะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะมาใน
เปิดละ
SkyWar ทีม SkyWar นะครับใช่แล้วครับนี่นะครับมากับ skin สเปิร์มน้อยที่น่ารัก แล้วก็มากับ skin ผีที่ดุดัน
โอ้
อะไรเนี่ย
ยสภาพแบบนี้ผมขอไทยสนุกเลยเว้ย
ครับ
อาผ้า
แล้วก็มากับคุณบาสนะครับจริงๆคุณบาสตอนนี้ก็คือแบบ
เดี๋ยว
แฮงตายนะครับเมาเหล้านะครับผมใช่แล้วนะฮะ
เอ้าอะไรวะเนี่ยทำไมเปิดกล่องมันมีของโอ้
ฮัลโหลครับคุณบาสครับ คุณรู้สึกไงครับกับการที่เน็ตคุณ ping ครับ
เอ
รู้สึกว่าผิดมาก
ใครบอกว่าเท่ไหม <laughs> อุ้ย
เสน่ห์ของการเน็ตปิงเนี่ยคือมันจะเป็นการที่คุณนั้นมี auto-tune โดยที่คุณไม่ต้องโหลดแอปอะไรเลยครับ
ไม่ครับมันเป็นการมี auto-tune ที่เวลาที่คุณไม่ต้องการ
เสน่ห์นี้ครับ นี่ครับท่านผู้ชมดูนี่ มันคือเสน่ห์ของเน็ตปิง
<laughs> เกินคุณ
มี auto-tune โดยไม่ต้องโหลดแอป
ใช่เหรอ
มาเกาะ เขาดังโดยที่เราไม่ได้ไปเล่นเกมกับเขาเอ้ยไอเดียใหม่ไอเดียใหม่เกาะดัง
ใช่ใช่ นี่คือไอเดียนะครับทุกคนก็ถ้าคิดแบบนี้ได้นะครับ
ไอเดียของคนที่ไม่มีปัญญาครับผม
<laughs> กูกำลังจะพูด กูกำลังจะพูดเลยตัดมากู
กูดักไอ้เหี้ย กูดักไอ้เหี้ย ดักไว้
ดักไว้เลยด้วย ฮัลโหลฮัลโหลครับคุณภูกับคุณก๊อฟพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วเนี่ยต่อไปดิ
เย้พร้อมแล้วเย้ โหคนเกินไปเกินไปคุณก๊อฟต่อยหน่อยครับ คุณก๊อฟครับเฮ้ย
เตครับเตครับ
ครับผม
เตครับเตครับ
ครับ
เอา ใส่ล่วงวะเนี่ย
พี่อะไรลวก
เตครับเตครับ
เอ้ยพี่ก๊อฟลวกฮัลโหลอะไรครับ
พี่ก๊อฟล่วงวะ
โรงพยาบาลศรีธัญญาข้างในหน้าตาเป็นไงบ้างครับ ไม่เคยเห็นเลย
เอ้ยเหมือนนายเคยเห็นแล้วไม่ใช่เหรอผมจำได้นะ <laughs> นายเคยเห็นแล้วนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ
โอ้โห โอ้โห ไอ้บิ๊กก็มีหุ่นยนต์ด้วย
<laughs> ผมเหรอ ผมเหรอ
ผมว่า
ยอดไปเลย
จานก๊อฟเป็นอะไรนะครับตอนเนี้ย จานก๊อฟปิงเหรอจาน คุณจานก๊อฟปิง กูตีเพื่อนตัวเอง
เออ
ไม่รู้เขาไม่พูด
สามคนพูดพร้อมกัน
<laughs> หุ่นยนต์สามตัวไอ้เหี้ย
คุณเตคุณไม่คิดแบบอยากลองทำซีรีส์บ้างอ่ะซีรีส์
ผมไม่รู้จะทำซีรีส์อะไรมากสุดก็อยาก
ที่เน็ตปิง
ทำซีรีส์เนี่ยคุณเห็นป่ะไอเนี่ย Squid Game ที่เขามาทำต่อของภาคญี่ปุ่นเนี่ยผมอยากจะทำมากเลย
โอ้โห
ผมอยากจะทำกับคุณก๊อฟสองคนอะไรเงี้ย
ยอด โอ้โหเน็ตโอ้โหเน็ตกูโอ้โห
โอ้ my god
พี่ก๊อฟเมื่อกี้ผม combo
ล่าสุดคือแจ้งเตือนแล้วเน็ตไม่เสถียร
มันพุ่งไปข้างบนเลยพี่
ล่าสุดเน็ตแจ้งเตือนและไม่เสถียรเรียบร้อย3
คุณก๊อฟเมื่อกี้คุณเห็นผม jitter click ไหมคุณ
2 1บิน
ไม่เห็นเพราะว่าผมไอ้นี่ผมปิงเมื่อกี้
เมื่อกี้
ไปสวยครับ
ผม jitter click กับคุณมันลอยแบบปู้ขึ้นไปเลยอะคุณ
โอ้
เพราะว่าเราเร็วเกิน
อืมใช่
เฮ้ยมันมีตัวไปฝั่งนั้นน่ะฝั่งที่เราติดสู้กันเด็กกี้เนี่ย
ไปดินายนำดิผมของไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เลยอะนาย
เฮ้ยมันยิงธนูใส่มันยิงธนูใส่
นายอยู่ฝั่งไหนวะ
เฮ้ยเดี๋ยว
นายอยู่ฝั่งไหน
น่ะมันอยู่ฝั่งที่เราสู้กันเด็กกี้เนี่ย
อ่านชื่อไม่ออกเนาะยาวเหมือนกันเลยอะคุณ
มันอยู่ฝั่งนู้นน่ะ มันยิงธนูนะจองมันมีธนูนะ
นะ นี่
มันมีตัวหนึ่งครับ
มันขึ้น
คุณรู้ครับพรุ่งนี้ก็เติมเน็ตใหม่ครับ
โทรศัพท์ผมมันอันนี้
เฮ้ยร่วงแล้วครับ
ล่วงคุณก๊อฟเอ้ยคุณล่วงตาย
สวยครับ สุดยอดมากครับผม
โทรศัพท์ผมมันช่องใส่
ของ
นะครับผมมันตึงเกินเนี่ยอะไรนะครับคุณพูดอะไรนะครับ
โทรศัพท์ผมช่องใส่ซิมมันเสียไง
อืม
น้อง น้องมันแรงครับแค่ตู้เสื้อผ้ามันบังเน็ตเฉย
หนาดมากครับผม
คุณสำลักน้ำลายเลยไอ้เหี้ย
โอ้มาตาฟัก
ไม่ครับตอนนี้ auto-tune หายไปแล้วครับ auto-tune ในยามที่กูไม่ต้องการเหี้ย
คนนี้ครู
เออคุณเอคุณอาจจะได้ยินเสียง
ผมไม่รู้แต่ที่รู้เสียงคุณเบามากเลยเฮ้ยคุณตัวนี้แม่ง combo ได้อยู่นะ
เสียงผมดังยังครับ
โอ้โห
ดังแล้วดังแล้วดังแล้ว
3-1 3-1ไปลุย
ใช่คนรังแกเว้ย รังแกยิ่งเหม่งเลยอะพวกคุณรังแก คนเดียวโดนลุมสาม
สู้เลยพี่
ล่วงไหมไม่ล่วงว่ะผมกินอาหารก็อาหารผมหมดอะพวกคุณบุกเลย เย้ชนะชนะเย้ชนะว่า
เอาล่วง ค่าหนึ่ง
3-3-1ครับ3-1ครับ ฮัลโหลคุณก๊อฟคุณบาสออกไปแล้วอะ
ล่วงแล้ว
มาอีกคนหนึ่งแล้วพอต้องจูน พี่ก๊อฟ
สืบทอด เป็นผู้สืบทอด
เสียก๊อฟเสียก๊อฟขับหนักเกินไป เสียก๊อฟไปแล้วนะฮะตอนนี้
ไปไหนครับไปไหนครับ
เน็ตคุณเอาไปแล้วครับ
ผมยังอยู่ดีผมยังอยู่ดี
เมื่อกี้เน็ตคุณคือแบบสุดยอดครับเขาจะจูนอีกคนหนึ่งฮะผู้สืบทอดฮะ โชคดีไงเป็นผู้โชคดีไงคุณ พี่ก๊อฟผมอยากลองลงไปข้างล่างตรงขาเก้าอี้ของเปียโนเปียโนเปียโนใช่ไหมมันคือเปียโนใช่ไหมผมอยากลงไปข้างล่างเลยอะผมอยากรู้ว่ามันมีอะไรอะ แบบเราสามารถอยู่รอดได้ไหมแบบคนมันสามารถตามเราลงไปได้เปล่า
ผมว่าตามลงได้
ลอง
คุณก๊อฟลองลงไปให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับผม
เฮ้ยคุณผมหยอกเล่นนะ เดี๋ยวลงไปไม่ถึงอีก <laughs> ตายฟรี
เราอยู่ข้างล่างตัวหนึ่งอ่ะ สองตัวนี่ว่าผมลงล่างแล้วคุณ
เอาเลยครับคุณก๊อฟผม
โดนเอ้ยจะตายจะตาย
คุณภูสู้ๆครับ
คุณข้างล่างสามตัวคุณ
สู้ๆครับจะตายเนี่ยตายเนี่ย
โอ้คุณภูตายคุณก๊อฟสู้ๆคุณ เดี๋ยวผมเอาตัวไม่
ตายหนึ่งครับคุณ
เดี๋ยวผมเอาตัวไม่มีชุดเกราะก่อนเลยคุณ <laughs> กูโคตรรังแกอ่ะ <coughs> คุณสู้ๆคุณสู้ๆคุณก๊อฟสู้ๆผมมาแล้วคุณ ดูเสียงเมาส์เราสองคนอ่ะ
นะครับ
ปะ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 
ผมคุณรัก มันก็
ไม่ครับผมไม่ได้ร้ายคุณเอาชุดเกราะไปดีคุณผมไม่ได้เอาอ่ะคุณก๊อฟผมไม่ได้เอาครับมันไร้สาระสำหรับผมฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหลคุณภูคุณอยังเงียบดิคุณภูคุณอยังเงียบดิครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ผมก็คุยกับคุณอยู่นะคุณงอนหรือเปล่า คุณภูครับ
จะมี
ตอนนี้คน
คุณภูงอนผมแล้วครับ ผมก็คุยกับคุณอยู่นะคุณจะงอนผมไหมครับ ไอ้เหี้ยใครตีกูวะ
พีทพีท
คุณกอฟ ได้ติด <laughs> จบแล้วเนี่ย
คิวคุณใส่
ไม่เป็นไรครับ
คิวครับผม
ครับผมครับได้ครับ ผมมาช่วยแล้วครับผมเอาตัวนี้เองครับคุณเอาตัวนู้นไปเลยครับ คุณกอฟตัวนี้ตัวของผมนะครับเริ่มเหลือเก้าหัวใจเฮ้ยผมได้คิวหนึ่งคุณมาอีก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 เอาตัวนี้เลยเอาตัวนี้เลยสิคะตัวนี้เลยสิคะ
ตัวข้างหลังมีตัวข้างหลังมีตัวข้างหลังมีตัวข้างหลังนะ
คุณกอฟเอาเลยคุณกอฟเอาเลยเดี๋ยวผมตีตัวนี้ให้เอง กูได้ assist ได้ไงวะ อ๋อพี่ไปฆ่าตัวนู้นพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟพี่ผมจะตายพี่ สวย
ผมก็จะตายเหมือนคุณ
คุณก๊อฟสู้ๆครับ ผม
ตายหนึ่งตายหนึ่งครับตาย
ตายหมดแล้วครับคุณ
ตรงนี้สองตัวครับผม
ฮะมีอีกเหรอ
มีตีหนึ่งมีตีหนึ่งเต็มเต็มเลย
เต็มๆด้วยคุณก๊อฟเอาเลยผม
เอาเลยเอาเลย
ตายหนึ่งครับตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตีก็
โอ้คุณเอาเลยผมดูทรงแล้วคุณได้หมดแล้วน่ะโอ้ชนะอีกแล้วคุณ
ครับ